นันยางแบบใหม่ ไม่ต้องผูกเชือก นันยาง have fun ลองมาลองดูกันค่ะว่ามันจะเป็นยังไงนะ รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบ นะคะ แกะเลยนะ บอดี้ทรงคลาสสิก ของนันยาง แล้วเขาก็มีเชือกมาให้ แต่รุ่นนี้ไม่ต้องผูกเชือก อันนี้จริงๆแม่เกดแกะมาแล้วนะคะ เขาจะมีเป็นแบบนี้ให้ นี่ เรามาซูมดูใกล้ๆกัน อันนี้มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆเชือกเลย เดี๋ยวลองเทียบกับเชือกให้ดู นี่เชือกจะเป็นลายแบบนี้ ส่วนอันนี้ เขาจะเป็นยางยืดๆได้แล้วก็ทำลายให้ออกมาคล้ายๆกัน แต่เวลาใช้เราต้องแยกก่อนนะคะ มันจะมีเบอร์ของมันขึ้นมาให้อย่างอันนี้ อันนี้เบอร์ เบอร์ เอ็ม ธรรมดาจะอยู่อันแรก และอันนี้ สาม เอ็ม สาม เอ็ม อยู่อันที่สาม อันนี้ สี่ เอ็ม อยู่บนสุดเนาะ อันนี้แหละเอาอันแรกก่อน อันแรกก็จะเป็น เอ็ม หนึ่ง หนึ่ง เอ็ม มองเห็นไหมเอ่ย เหมือนหนึ่ง หนึ่ง เอ็ม อยู่ข้างบนสุด อันนี้ก็จะเป็น สอง เอ็ม เวลาเราใส่ก็จะเรียงตามนี้เลย หนึ่ง เอ็ม เอ็ม ก็จะใส่ในอันบนสุด อันแรกสุด ใส่ตามรูปกติเลยค่ะ จะมีข้อตรงนี้ไว้กัน เวลาใส่ด้านหลังนี้ มาใส่ยัดลงไปแบบนี้เลย แล้วเราก็จะไปดึงข้างหลัง ดูความสามารถมือเดียวของแม่กิ๊จะใส่ได้ไหมเนาะคือมันเป็นยางยืดๆแบบนี้เออเอาขาช่วยได้ไหมจะใส่ให้ดูแล้วกันเนาะนี่พอยัดเข้ามาได้มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เวลาดึง ตึงๆรูดซิปมันก็จะไม่หลุดง่าย แล้วก็เอาอีกด้านใส่ข้างในฝั่งนี้ มันจะเป็นคล้ายๆ เชือกนั่นเอง แต่ว่ามันไม่ใช่เชือก ไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องเดี๋ยวเชือกผูกเชือกแล้วเชือกหลุด อย่างน้องนบคือแม่เกดเลือกให้เพราะว่า เขาผูกเชือกยังไม่ค่อยเป็น แล้วก็ เชือกชอบหลุดอยู่บ่อยๆ ก็เลย เออ work นะแบบเนี้ย เห็นเขาบอกนันยางออกมารุ่นใหม่ ไม่ต้องผูกเชือกแล้วพี่ โอ้รีบเลยค่ะ นี่ แป๊บนึงนะ ยัดอันนี้เข้าไปให้ได้เหมือนเมื่อกี้ ได้แล้วค่ะหนึ่งเส้น เนี่ยเนียนเลยนะเนี่ย เพราะด้วยความที่เป็นสีดำด้วย เท่คลาสสิกข้างในจะเป็นแบบนี้ ก็จะต้องรัดแบบนี้ไปทั้งหมด ครบทุกช่องเลยค่ะ เดี๋ยวแม่เกดใส่ให้ดู เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ กิ๊บเก๋ เท่คลาสสิก ดูมีอะไร มี ลูกเล่นขึ้นมา ไม่ต้องมานั่งผูกแล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าเชือกจะหลุด เด็กๆเดินจะหลุดล้มด้วย วันนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย